กาหลังจากที่ออกมาจากวัดบ้านบากเนาะ เราก็เดินทางไปยังวัดบ้านไผ่ต่อเนาะพี่น้องเพื่อไปมอบเหล็กเนาะให้ทางวัด
โอ้โห
ซึ่งเหล็กเนาะแม่นได้มาฮอดก่อนแล้วเนาะเพราะว่าทางร้านที่เราเราสั่งซื้อเนาะเพิ่นก็ได้เอามาส่งก่อนหน้าที่เราจะเดินทางมาฮอด
น้ำชามึงดูสองสี่หกเจ็ดบัว
กำลังสร้างนาค
สั่งอะไรเพิ่นเฮ็ด
สำเร็จ
มาเป็นตาหยันรถขาอะไรเฮ็ด
ผมว่าผมกลัวแต่รถผมกลัวว่าแต่คาทางไปเนี่ย
โจทย์มินนะ
อืม
ผู้ขี่ไปโน่นตัวนั้นจอดบนห้องใหม่
อ่าเบิ่งเอาไป
เหล็กเอามาบ่คือว่าบ่เห็นฮอดรอยห้อยเลย
นี่หอยจะลองดูห้ามหอดในจะแม่นางธรณีกับสางมีนางแม่กับแม่นางธรณี
รถผมมันเบา มันก็เลยพัดครับ
อืม
เป็นกำลังสร้าง
งามอะไรของเพิ่นตกใหญ่เนาะ
ขอบใจเด้อพวกเราทุนะแม่ทุบัดนี้ทุ
เอาขนมแก้ว
ทุ
อืม งันถือ <laughs> มืดแห้ง
นี่เนาะเพิ่นให้
<laughs> มืดแห้งขนาด สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้เราก็มาฮอดวัดบ้านไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มาอันน่ะมาถวายเหล็กเนาะพี่น้องก็คือมีเหล็กสิบกับเหล็กสิบสองเต็มเนาะอย่างละยี่สิบห้าเซนหรือว่าตกเป็นเงินก็คืออ่าสองล้านเก้าแสนสองห้าพันกีบเนาะซึ่งมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะรถเพิ่นมาส่งส่วนเฮาหั้นขี่รถมานำหลังเนาะหลังจากไปว่าแวะวัดบ้านบากน้อยมา แล้วก็คือฝากมาตามนั้นและเฮาได้แบ่งไปให้บ้านไผ่เอ้ยบ้านบากเนาะ
อืมจากจากประเทศไทยบ่นี่
อ่า
เออ
อยู่เทิงหันจากประเทศไทยอยู่ลุ่มหันจากอเมริกา
เอออ่ะขอเชิญเจริญพรมีญาติโยมเพิ่นมาถวายปัจจัยหรือเป็นวัตถุเครื่องก่อสร้าง เป็นเหล็กเนาะก็ได้หับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เหล็กจำนวนห้าสิบเซนรายชื่อดังกล่าวนี้จะได้อ่านรายชื่อมาจากประเทศไทยพระครูสุพัฒน์ละกิจวิธานหนึ่งพันบาทอนุโมทนานำเด้อและทาน หลัด หนึ่งพันบาท สี่ สี่พันบาทบ่หรือหรือสี่ร้อยบ่
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทเนาะอนุโมทนา จากอเมริกา และแม่ยังแม่
ปลาย่าง
พระยาง สองร้อยบาทเนาะ
สองสองร้อยดอลลาร์
สองร้อยดอลลาร์เนาะเอาขอโทษต่อไป แสงละนิก แสงละแสงและนิก
แซงแบบนี้
แสงและนิก สี่ สี่ร้อยดอลลาร์เนาะ
แมน
อนุโมทนานำเนาะ เป็นหับเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาตมาก็ขอแถมพรให้
รุ่นไออะไรอย่างก็
และ เบิ่งเบิ่ง
โตโตโตอันสรุป
สมทบทุนเนาะ
เป็นแดง
รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะ สองล้านเก้าแสนแม่นบ่ หรือ เก้าแสนเศร้าหาพันกีบบ่แม่นเนาะ อาตมาก็ได้หับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ
<laughs>
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสักการังเอวะเมวะโตตินังเปตนาอุปกปติสิตัง วาติตังตุมหังกิปเมวะสิมิสัตตุสัพเพปุริตุสกปา จันโทปนาระโสยถามณิโสติระโสยถาสัพพิติโยวิวันจันตุสัพพโรโคเวนาจันตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติยคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุฒธรรมจายโนสัตตารโอธรรมวะทันติอายุวโนสุขัง ปารัง นามอาตาสิเมอากาสิเมยติเมตาสาขาจาเมเวตานังทากินนันดับจาปุเพกาตมาโนสรังนาเหตุนังวาสว โกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตตายาเอวังติกันติยาตายโยอายัญจาโคตาคินนาทินนาสังกัมเบสุปริทิตาติคารตังหิตายัสสตานาโส อุปกปติโสยติธัมโมจายังเนทัสสิโตเปตานะภูสาจากตาอุลลาปลัญจาปิโคนามานุปาทินังตุมเหหิปุญญัง ปาสุตังอานาปกันติสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาเวราโหนตุสัพเพสัตตาปญาปสาโหนตุสัพเพสัตตาดิคาโหนตุสัพเพสัตตา สุขีตนังปริหารันตุสุขีสุขีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟพิวันสเยสัพพะทนังสัพพะระพัง ภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุเจริญสุขเจริญธรรมเจริญพรเอวังโหตุขอความปรารถนาของญาติโยมทั้งหลายจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเถิดเจริญพรสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุ
อันน่ะยังยังบ่พอเนาะเหล็กยังอีกอย่างละยี่สิบห้าเนาะตอนนี้เราเพิ่นอยากได้หันอย่างละห้าสิบเจ็ดแต่ว่าเราซื้อมามีแต่อย่างละยี่สิบห้าแล้วก็คอยอันนั้นไป
แม่น ค่อยๆไปเรื่อยๆ
เออ <laughs> ถ้าแบบมีพี่น้องสมทบมาเติมก็สิได้เอามาเติมให้
แม่น แม่น เทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
ปูนถือว่าเราได้อันนี้มานี่เราเฮ็ดได้เลยบ่เพราะว่าปูนก็ยังอยู่
แม่นเฮ็ดได้เลยก็เริ่มเฮ็ดเพราะว่าเริ่มเบิดฤดูฝนก็เริ่มเฮ็ดเลยจังซี้นะช่วงนี้ก็ยังฝนตกอยู่มันก็ยังเฮ็ดยากเฮ็ดลำบากอยู่ที่
อ๋อ อืม โดย อืม
เบิดฤดูฝนแล้วเราก็เริ่มลงมือได้เลยจังซี้นะ
นี่ก็สมทบเป็นค่าไฟวัด
โอ้สาธุอนุโมทนาเด้อสาธุสาธุสาธุ
บ่มี พอดีอันหาเบอร์อยู่ได้มื้อเช้านี้เอ้า
โอ้ ก็เห็นดีดักเนาะเห็นจบเจือ
บ่จื่อแล้วบัดนี้ พอดีเฮียหาเห็นเซย
โอ
บ่จื่อว่าเซฟชื่อไว้จั่งใด
้ โอ้ก็ถือว่าดีเลยยังเห็น
พอดีพอดีรถกายมาแล้ว
ก็ก็เห็นเบอร์โทรมาเอ้าเบอร์ไผคือบ่เคยเห็นเนอะคือเพิ่น
เออ
ตะกี้มันสิเป็นเบอร์แบบใดหรือว่าเบอร์เก่าบ่
เบอร์เก่า
เบอร์เก่าบ่เพราะว่าบ่ได้เซฟชื่อไว้เด้เออนี่เป็นเบอร์ก็เลยเบอร์แปลกๆเออ
อ่า อันนั้นคะดอยหั้น ก็บ่จื่อว่าได้เซฟหรือบ่ได้เซฟเนาะลองค้นหาเบิ่งค้นไปค้นมา
โอ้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 ก็ถือว่าดีหลาย
อ่ามีแต่บัดนี้ก็สิได้กลับก่อน
โอ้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 พากันออกมาแต่เช้าบ่บ่นะ
ประมาณอ่าสิบสองโมง
อื
สองโมงเนาะ
เรามาอยู่แก่งกอก
ม
สิบสองโมงจึงกลับโดยอาซั้นก็สิได้กลับก่อน
โดโดมันอยู่ อนุโมทนาเด้อบุญรักษาสำเร็จในการงานหน้าที่สิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นในชีวิตการงานสาธุอนุโมทนานำสา
สาธุ
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
ลมเล่นลมล่มลื่น
เราลื่นเล่นดี
ล่มลื่นเป็น
อ่า
ฮะ
กันมาซอยครั้งที่สองแล้วครั้งที่สองในตัวนี้
แล้วก็แป้งขับอันผู้เก่านำได้
นะโอ
แม่น้แต่ก่อนก็เพิ่นได้ช่วย
โมทนา โอ้ช่วงทบิดกับเพิ่นเนาะช่วงที่สองกับไม้ออกสองโอ้ยอนุโมทนาเพิ่นหลายช่วงทบิดกับผลงานของเพิ่นน่ะเด้เนี่ยอันนี้มันได้กับหน้าเด้ลงไป
แม่น แม่น อ่าแต่ตัวนี้เนาะที่เขา
งานช่วงที่สองเขาก็เสียงานนี้ อยู่ทางนี้ ที่สามตัวนี้มีสองด้านเลย สามสามสองด้าน
แล้วอันเนี่ยทานอยู่คุณเพิ่นก็สบายดีบ่
สบายดีอยู่แต่ว่าไปใช้ก็บ่ได้มันโรคนี่เป็นคาโรค เป็นมีหอบมีหยังอะไร แต่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่คือเพิ่นก็โทรมาอยู่ประสาน ได้ปัจจัยคนละเล็กละน้อยเพิ่นก็โอนมาทางนี้ก็สะสมไว้ได้แลกได้เงินกีบเออ ก็เออค่อยๆกะว่าพอ ซื้อเหล็กเอามาซื้อเหล็กไว้ ซื้อเหล็กไว้ สาร สารสารตึกได้สิแล้ว เราก็ซอยทีละเล็กละน้อย เป็นคนนำ แม่น ดีอกดีใจอยู่ว่าเพิ่นเขามาช่วย ก็ถือว่ายังดีอยู่ได้เพิ่นได้ซอยได้ยังดีแต่ว่าตัวแนวมาซอยไปสิ ก็ถือว่าดีอกดีใจนำ ดีหลาย
ก็สร้างกับคนอยู่บ้านนี่เนาะ
แม่นคนบ้านเราเอง
อันนี้ก็คือในบริเวณวัดเนาะพี่น้อง ลมเย็นดีเย็นดีเนาะ นี่วัดก็ประมาณนี้ ซึ่งอ่าที่เฮามาถวายเนาะบ่อนเพิ่นจะเฮ็ดต่อก็คืออ่าบัวบ่เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็ อันนี้แบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดอยู่หม้องหั้นเนาะแล้วก็จะเฮ็ดอยู่บ่อนนี้สองข้างเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ทันได้พอเนาะแต่ว่า ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เหล็กที่เฮามา ก็จะมีเหล็กอยู่สองแบบเนาะพี่น้อง อันนี้คือเหล็กสิบสอง เต็มเนาะ ส่วนตัวนี้คือเหล็กสิบ สิบเต็ม อย่างละเศร้าหาเซน แต่เพิ่นต้องการแม่นอย่างละห้าสิบ มันสั่นนะพี่น้องวันนี้ กะสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสำหรับการถวายเงินเข้าวัดบ้านบากน้อย และก็ถวายเหล็กเข้าวัดบ้านไผ่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมทำบุญกับทิพย์เนาะซึ่งก็ได้ ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับอ่าพี่น้องท่านใดที่ว่าอยากร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อได้ทางด้านหลุมวิดีโอเนาะส่วนคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย